โครงการการตรวจวัดแผ่นดินทรุดแบบแม่นยำสูงนะครับด้วยเทคโนโลยีอวกาศนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาเทคนิควิธีการนะครับ โดยการใช้ข้อมูลจากเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมาประยุกต์ใช้ใน หลากหลาย เรื่องนะครับ หลากหลายเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์หนึ่งก็คือการทรุดตัวของแผ่นดินเนี่ยนะครับ เราสามารถนำเทคโนโลยีอวกาศนั้นเนี่ยนะครับมาใช้ในการตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับ ในในการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเรียกเทคนิควิธีการว่า Interferometric Synthetic Aperture Radar นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า อินซา นะครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยีจากดาวเทียมนะครับ ที่มีเซ็นเซอร์ที่เป็นระบบเรดาร์นะครับ ซึ่งตัวสัญญาณนะครับที่ส่งลงมาจากตัวดาวเทียมเนี่ยเมื่อตกกระทบกับวัตถุที่อยู่บนพื้นผิวโลกเนี่ยนะครับ ก็จะสะท้อนกลับไปที่ตัวดาวเทียมนะครับ บางวัตถุสะท้อนกลับไปได้ดี บางวัตถุสะท้อนกลับไปได้แย่นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำมาประมวลประมวลผลเป็นอนุกรมเวลาของ อินซา นะครับ หรือว่า อินซา Time Series Analysis นะครับ เมื่อเรานำมาประมวลผลเป็นช่วงระยะเวลานะครับที่ยาวเพียงพอเนี่ยเราจะสามารถที่จะหาอัตราการทรุดตัวของแผ่นดินได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยข้อจำกัดนะครับในเรื่องของข้อมูล ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามาถึงจุดที่ข้อมูลเนี่ยเรามี ข้อมูลที่สามารถที่จะนำออกมาใช้ได้ฟรีนะครับ แล้วก็ตัวระบบประมวลผลนะครับคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ณปัจจุบันเนี่ยก็มาถึงพร้อมที่จะสามารถที่จะนำมาประมวลผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังขาดอยู่เนี่ยนะครับก็คือการอัลกอริทึมนะครับหรือว่า ระบบในการประมวลผลที่จะสามารถทำให้ มันประมวลผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ผลลัพธ์ออกมาจนไปสู่การแจ้งเตือนนะครับในบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดการทรุดตัวของแผ่นดินอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะครับจะสามารถทำให้เราเนี่ย เตรียมการรับมือนะครับทั้งในแง่นโยบายนะครับ แล้วก็ในแง่ของประชาชนได้ โดยโครงการของเราเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์หลัก อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเราแสวงหาความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับ ในที่นี้เนี่ยเรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเดลนะครับประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยลีดนะครับจากประเทศอังกฤษ จริงๆมีมากกว่านั้นนะครับที่ที่เข้ามาร่วมมือกันอยู่ แต่ว่าเราต้องการที่จะนะครับผลิตบุคลากร แล้วก็รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี นอกจากนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการสร้าง ศูนย์ INSA Center of Excellence นะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่เป็นเป็น แพลตฟอร์มนะครับที่จะให้เกิดการเรียนรู้ทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและกระจายออกไปกับหน่วยงาน ที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับเราจะมีการดำเนินการให้มันเกิดการติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าจะสามารถ สร้างประโยชน์ให้กับ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แล้ว และประเทศชาติในระยะยาวต่อไปครับ